ห้าสี่สามสองอ่ะไป
โฟคิงพี่เฟย
ครับพี่ดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับก็ เข้าไปดูวันนี้มันวันที่เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วใช
เออ่
ลุ้นไหมมีลุ้นไหมว่าจะได้พัน
พันเลยเหรอ
เออเอาไม่แน่นะ
ไม่อีกนิดเดียวเอง
จริงปะ
กระแสมันดีนะ
ผมเอาจริงผมคุยกันในกลุ่มเนี่ยเอ่อคุยกันว่ามันจะมีแต่ละคนว่าเดาว่าเท่าไหร่
อืม
เออว่า เรียกว่าเดาแล้วกัน
เราเดาที่เท่าไหร่
นะ ผมเดาไปที่สี่ร้อยห้าสิบหกครับ
สี่ห้าศูนย์
เออ
สี่สี่ห้าหกไงเออแต่ว่าอย่างพี่บิ๊กเขาจะมีแบบห้าห้าห้า
สี่ห้าหกสี่ห้าหกอ่า อ่
เออ
สี่สี่สี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ก็หวังว่าจะให้ขึ้นเลขสี่ให้หมดใช่ตามพี่พี่สับเปลือไว้ฮะ
า
อยากอยากอยากได้
ตอนแรกกดดันเพราะด้วยความที่เป็นภาคสอง
ครับ อะไรนะพี่
กดดันไหม
กดดันไหมด้วยความที่เป็นภาคสอง
อ๋อก็ก็นิดนึงก็นิดนึงแต่ว่าก็ ความกดดันส่วนมากจะไปลงกับพี่พุทธพ่วงกับมากกว่าใช่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเรา
เราเราไม่เกี่ยวเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะครับให้หนังมันทำงานของมันไปใช่
อืม เรารู้สึกแบบอิ่มยังไงบ้างเพราะว่าแบบเขาเรียกว่ากระแสมันตีขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยมันดีไปหมดเลย
เออเอาจริงผมดีใจตั้งแต่ตอนที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าหนังมันดี
อ่า
แล้วก็คือดีใจที่กระแสตอบรับมันมาในทางที่เป็นทางที่บวก
อืม
เพราะว่าคนดูแล้วก็ได้รู้แล้วว่าหนังเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงจริงๆอะไรเงี้ยเราเราให้เห็นตีแผ่ถึงเบื้องหลังจริงๆอะไรเงี้ยก็พอคนดูแล้วคนเข้าใจใน message ที่เราต้องการจะสื่อก็แค่นั้นก็ success แล้วพี่
แต่มันมีเหมือนกระแสบางอันก็บอกว่ามันมันเข้ามาในช่วงที่มันมีเรื่องราว
อืม
พอดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนปลุกเรา
ในมุมมอง
โหพี่อันนี้มันก็พูดยากอ่ะคือสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่ บุคคลที่จะตีความมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนา คือใครจะตีความยังไงอันนั้นเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราต้องการที่จะตีแผ่จริงๆว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไอ้ความรุนแรงเหล่านี้มันควรหยุดไปแล้วมันจะส่งผลให้คุณแบบไหนแล้วหนังเราบอกไว้หมดแล้วใช่
แล้วเฟยรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเขามีตำรวจไปเฝ้าถึงหน้าโรงเลย
เฝ้าตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ safety first safety first ก็ดีครับเพราะว่าบางคนเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้เนาะเขาก็คือหนังเราอ่ะมันจะขมวดตอนท้ายไงหมายถึงว่าเราจะค่อยๆเล่าจนตอนท้ายแล้วเฮ้ยถึงเข้าใจ
เอ อ เออ เออ
แต่
แต่ระหว่างนั้น
อันนี้เขาเข้าไปแล้วไงเขายังไม่ได้ดูเขาอาจจะเลือดร้อนได้ก็มีเออเออเออ
มีโอกาสได้เจอแบบน้องๆในสายโฟกิงอะไรเอออย่างเงี้ยบ้างไหม
อาชีพนี้ไหม
จริงๆเจอตลอดเลยครับเดินผ่านร้านช่างซ่อมรถก็เจอฮะ
เออ
เออ
feedback ที่เขามีกับเราเรามันเป็นยังไงบ้างเออ
ดีครับเราเหมือนเป็นหัวหน้าพวกพี่เขาแล้วเป็นเหมือนหัวหน้าเด็กช่างเด็กช่าง
เคยว่าไง
เขาก็เดินเข้ามาแบบพี่เฟย
เออ
ขอถ่ายรูปหน่อยเออ
เออ
เสียงนี้เลย
เสียงนี้เลยครับ
แล้วเราไงเราก็
ตอนนั้นเราจะวิ่งปะ
คำว่าพี่เฟยคำแรกผมไปแล้ว เกือบไปแล้วแต่ว่าก็อ๋อครับถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
แต่เหมือนนาง
ได้แชร์ได้แชร์อะไรกันบ้างไหมเวลาเจอ
ก็จะถามว่าดูหรือยังแล้วก็ชอบไหมอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ feedback ดีนะทุกคนก็บอกชอบครับพี่อะไรเงี้ย
อย่างหนังเรื่องนี้มันประสบมันก็ประสบความสำเร็จแหละ
อืม ครับพี่
เคยคาดหวังอะไรต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คาดหวังอะไรต่อไปไหมก็คาดหวังบทที่แตกต่างออกไปเรื่อยๆบทที่สนุกขึ้นบทที่ท้าทายเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังอยากทำงานแสดงแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆครับอยากเล่นหนังมากขึ้น
ก็คือสนุกกับการแสดงมากขึ้น
สนุกการแสดงมากขึ้นครับช่วงนี้ก็เหมือนก็มีไฟกลับมาเหมือนก็มาเติมไฟให้ให้ความเป็นนักแสดงเรากลับมาประมาณนึงเลยครับ
จะมีแผนภาคสามต่อไหม
ภาคสามพี่พุทธบอกว่าไม่มีแล้วครับพี่เพราะว่าจริงๆเราก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดไปแล้วเพราะว่า message เราก็ได้เล่าเรื่องไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยการทำภาคต่อก็ คืออาจจะ fan service ได้ก็ช่วยแต่ว่าเราได้เล่าในสิ่งที่เราต้องการจะเล่าไปแล้ว
บอกคนที่ยัง
ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตการแสดงเรายังไงบ้างเรื่องนี้
อะไรนะฮะ
หลังเรื่องนี้
คือจริงๆผมได้เข้ามาอยู่ใน legacy เขาผมภูมิใจแล้วอะเพราะภาคหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากพอเป็นภาคสองเนี่ย เราดีใจที่เราได้เป็นส่วนร่วมดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
เอาฝากแล้วกันชวนชวนไปดูหน่อยใครยังไม่ได้ดู
ครับผมก็ โฟร์คิง สองครับตอนนี้อยู่ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับรอบเยอะมากไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรอบดูนะครับก็ฝากด้วยจริงๆครับสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆนะครับก็ กราบแล้วครับ โฟร์คิง สองครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ